นะครับ เกิดก่อนผมอีกถึงห้าหกปีครับ ขนาดผมยังเฒ่าไปนี่ครับเอาขึ้นมึง รถที่เฒ่าไปไหนรถผมก็ท่านเฒ่าก็เลยเฒ่าเอาผิดครับ ครับทั้งสองคันสมรรถนะยังดีเหมือนเดิมครับบุกน้ำลุยไฟได้ทั้งหมดช่วยเหลือกู้ภัยอะไรต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ รถ Land Rover เป็นรถในตำนานสนิมบ่จำเป็นสนิมบ่กินครับเพราะว่ามันใส่ตัวถังเป็นอลูมิเนียม อ่ารุ่นนี้ก็ รุ่นนี้จับเวลาเหมือนกันนะครับ หา co-driver อยู่นะครับ จี๊ปมิตซูคันนี้ก็คงอายุอานามใกล้เคียงกันนะครับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ประเทศญี่ปุ่นแพ้สงครามแล้วก็ได้สร้างรถใช้หนี้ให้อเมริกานะครับ นี้เลยนะครับจี๊ปมิตซูมิตซูบิชินะครับแต่ว่าเป็นตระกูลจี๊ป ทั้งสองคันรวมแล้วร้อยปีแล้ว
ตำนานแห่งความรักตำนานแห่งความเป็นจริงกำลังจะเกิดขึ้นครับนี่คือรุ่นปู่ครับ Forever นั้นไม่แจ้งมาครับรุ่นปู่หาดูได้ยากนะครับซีรีส์รุ่น สอง เอ สองห้าหนึ่งหนึ่ง นี่คือรถ จี๊ปครับ และแลนด์โรเวอร์รถจี๊ปนั้นเป็นของท่าน ท่านประธานคุณมีนะครับ ท่านประธานคุณมีนะถูกต้องนะครับ กำลังจะเริ่มขึ้นสายตาที่สายตาจดจ้องที่ยังจุดสตาร์ทห้า สี่สามสองหนึ่งไป โอ้โหครับโอ้แลนด์โรเวอร์กับจี๊ปวิลลี่ครับ หายแล้วครับ โอ้เจ้าแดง ขยับแล้วติดครับไปเลยครับ โอ้ ถอยครับต้องถอยเลยครับ ติดเกือบทีเดียวครับโอ้โหไม่ไว้วางใจใครทั้งสิ้นครับนั่นก็เข้าสู่สนามไปเลยครับ โอ้จี๊ปวิลลี่ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งครับ ซีรีส์ สอง เอ ครับ เกิดเมื่อปีสองพันห้าร้อยโอ้ไปแล้วครับ โอ้แล้วติดที่เปล่าครับ ฟ้าวฟ้าว อย่าฝ่าขั้นนั่นอย่าฝ่า ว่าถ้าได้ออกจุดสตาร์ทอยู่ใต้พี่ เอาเปรียบกันโพส โอ้ค่อนข้างที่จะโอ้ไม่รอใครทั้งสิ้นนะครับครับเข้าสู่สนามต้องรบครับ คุณขจรศักดิ์ว่าไงฮะ โอ้ ยู โอ้ไม่ใช่ยามไม่ใช่ยามยู ท่านผอครับใช่ยามหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่ยามใช่ไหม ไม่ใช่ยามจะต้องมายูต้องวินอย่างเดียวก็ไม่ใช่ยามไม่ใช่ยาม งานตอนนี้มันจะวินอย่างเดียวแล้วมาครับหมายเลขศูนย์สามนั้นมาช่วยครับ